สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชม ต้นไม้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องสาระพันไม้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไทรครับเพื่อน นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นไทรครับเพื่อน ใบอ่อนเขาจะเป็นสีออก เหลืองๆหรือเขียวอ่อนนะแบบนี้นะครับ นี่คือใบอ่อนครับเพื่อนๆ ต้นไทรนะครับ ถ้าใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับเพื่อน นี่ลักษณะต้นก็เป็นแบบนี้ครับเพื่อนนี่ต้นครับ นะครับข้างในครับเป็นพุ่มครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ต้นไทรเนี่ยเป็นต้นที่มีใบเยอะครับ แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่นะครับเพื่อน ดูครับ นี่ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ต้นเท่านี้แต่พุ่ม สวยครับ สามารถตัด เป็นทรงได้จะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมก็ได้ครับเพื่อน ตัดเป็นพุ่มเป็นวงกลมสวยๆก็ได้ครับ ขยันตัดขยันตอนให้เขาไม่ต้องโตนะครับ พอเขาแตกใบแตกอะไรมาก็จะเป็นพุ่มสวยแบบนี้ครับเพื่อน อันนี้ไม่ได้ตัดนะครับ ถ้า มีเวลาก็จะตัดให้มันเป็นวงกลมครับสวยๆต้นไทรครับเพื่อน นี่ครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับเพื่อน นะครับเอาไป ปักชำลงดินก็ติดครับรากเขามีตามต้นครับเนี่ย ถ้า โตๆขึ้นมารากเขาจะออกตามกิ่งนะครับ สามารถเอากิ่งที่มีรากเนี่ยไป ชำได้เลย นะครับเอาไปชำในถุงดำก็ได้ครับเพื่อนๆนะครับชำง่ายๆครับตรงนี้นะครับ พุ่มสวยครับเพื่อน นะครับพุ่มสวยครับปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ใบเขาจะสีเหลืองเขียวอ่อนๆเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่สวยงามครับ นะครับ นี่ครับพุ่มใหญ่ครับ ปลูกไว้เป็นพุ่มให้ร่มเงาก็ได้ครับใบเขาเยอะครับ แล้วก็หนาแน่นครับเพื่อน อันนี้คือต้นไทรนะครับเพื่อน